การแข่งขันระหว่างเครื่องมือ AI แชทบอทและแพลตฟอร์มสร้างเนื้อหาเชิงสร้างสรรค์กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การเติบโตของ Gemini จาก Google ทำให้เกิดกระแสใหม่ในวงการ AI ซึ่งเป็นการแข่งขันระหว่างแพลตฟอร์มในการสร้างและแชร์เนื้อหา โดยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI การเติบโตของ Gemini ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวิธีที่ผู้ใช้ใช้งาน AI และเป็นสิ่งสำคัญในการกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงในวงการ AI ในปัจจุบัน Gemini ที่เติบโตอย่างรวดเร็วได้รับการสนับสนุนจากฟีเจอร์ Nano Banana ซึ่งเป็นเครื่องมือแก้ไขภาพ AI ที่ได้รับความนิยมมากนับว่าเป็นตัวช่วยในการสร้างภาพและวิดีโอที่สนุกสนานและทำให้ผู้ใช้มีความสนใจมากขึ้นในการสร้างเนื้อหาเองนอกจากนี้การเปิดตัวแอปวิดีโอ Sora จาก OpenAI ยังเป็นส่วนที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงนี้ โดยทำให้ผู้ใช้สามารถสร้างวิดีโอจากข้อความได้อย่างง่ายดายและนำไปแชร์บน Social Media การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ตลาด AI Chatbot และสร้างเนื้อหาเป็นการแข่งขันระหว่างแพลตฟอร์มหลายแห่ง ซึ่งแตกต่างกันไปทั้งในเรื่องของเทคโนโลยี และการเข้าถึงผู้ใช้แต่สิ่งที่สำคัญคือการเปลี่ยนแปลงในวิธีการใช้งาน AI ของผู้ใช้ และการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ตลาด AI เข้าสู่ยุคใหม่ ที่มุ่งเน้นการสร้างเนื้อหาและแชร์คอนเทนต์ แต่นี่เป็นการแข่งขันที่ไม่ใช่เพียงแค่ของแพลตฟอร์ม หรือเครื่องมือ AI เท่านั้นแต่เป็นการแข่งขัน ที่มีผู้ใช้เป็นศูนย์กลางการเปลี่ยนแปลงในวิธีการใช้งาน AI ของผู้ใช้ทำให้ตลาด AI เป็นการแข่งขันระหว่างการสร้างเนื้อหาที่มีคุณภาพ และมีความสนุกสนาน และการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ตลาด AI เป็นการแข่งขันระหว่างการสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ และมีความสนุกสนาน และนี่เป็นสิ่งที่ทำให้ตลาด AI เป็นการแข่งขันระหว่างการสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ และมีความสนุกสนาน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงวงการ AI ในปัจจุบัน และเป็นสิ่งที่ทำให้ตลาด AI เป็นการแข่งขันระหว่างการสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ และมีความสนุกสนาน